สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาดูวิธีการติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มตัวนี้มาจากบ้านกรองน้ำนะครับท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้ด้วยนะ เนี่ย ตัวนี้ด้วย เราก็จะติด บริเวณเนี้ย ผนังเนี้ย ท่อน้ำมันก็มีแล้วแต่เรายังไม่ต่อเข้าเราต้องติดเครื่องเข้าไปก่อนแล้วจะค่อยตัดต่อน้ำทีหลัง มามาดูนะครับท่านผู้ชมว่าการติดตั้งเครื่องกรองน้ำมันจะยากจะง่ายขนาดไหนวันนี้ก็นำภูมินำทีมภูมิใจเสนอนะครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับใครที่มาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทีมงานช่างเล็กด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพจของมันนะท่านผู้ชมเนี่ยเพจที่จะยึดข้างผนัง อันนี้ตรงนี้
เยอะมันไม่เท่ากัน
แบบนี้ ไม่ต้องเท่าก็ได้ เราใช้เครื่องหมุนอย่างนี้ ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ แล้วก็จะเจาะ แกะมาพุก พุกกับค้อนเล็ก นี่เราเจาะแล้วเมื่อกี้นะ เราจะใส่เพจเข้าไป เพจยึดขา ของ เครื่องกรองน้ำ ทีนี้เราก็จะตอกด้วยพุกพลาสติกพลาสติกเบอร์เจ็ด น็อตมาน็อตตัวใหญ่ยาว
เจาะเลยเหรอ จะใส่เลยเหรอ
มาอีก มันก็ประมาณนี้ ตามหลักตัวนี้เขาไม่ต้องขันแน่นนะท่านผู้ชมเขาจะเอาแค่ ตึงๆพอนะ ประมาณนี้ ระวังร่วงด้วย ก็จะมาดูการติดตั้ง หัวกรองน้ำนะท่านผู้ชมเนี่ยรุ่นสองหัวนะมี คาร์บอนกับเซรามิก จากข้างบน ไปจับไป น็อตมา น็อตมา มาหมดเลย ไม่ต้องยื่นบ่อย
มันมองไม่เห็นรูอ่ะ
ใส่ผิดเปล่า มีได้ไหม
เพลงใคร อ่ะตัวนี้เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ต่อไปตัวที่สองจะใส่ตรงนู้น
อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งค่ะ ปกติก็ไลฟ์
มาตัวกรองน้ำตัวต่อไปนะครับท่านผู้ชม เราเจาะรูเรียบร้อยแล้ว ก็ตีด้วยพุกพลาสติกเบอร์แปดเบอร์เจ็ด เปิดเพลงแล้ว ยกไปตัวนึงตัวยาว ตัวใหญ่ยาว ยกนี่ขึ้นมา ระวังชนท่านผู้ชมนะ มา เดี๋ยวล้ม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  เกือบท่านผู้ชมล้มไปแล้วเมื่อกี้เอาไปเดี๋ยวตั้งที่เดิม เดี๋ยวเกาะเลยเลยใส่ได้เลย ใส่เลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ช่างน้องไอซ์ใส่เอาไว้นะครับอย่าเพิ่งปล่อยนะ ยกยกไว้ก่อน ปล่อยลงมาปล่อยลงมาให้มันนั่งบ่าเออ เออ รอ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ย ใส่ให้ไปเรียบร้อย อันนี้เครื่องกรองน้ำมันใช้ไฟนะครับท่านผู้ชมมีไฟด้วยมีมอเตอร์ปั๊มน้ำด้วย เอาได้ออกดิมองไม่เห็น มีไม่ได้ ใส่ไปไหน ตัวนี้จะเข้าตัวนี้ ตัวนี้เสียเราซื้ออยู่
น้ำใกล้หมดแล้วนะ
อันนี้เป็นก๊อกน้ำสำหรับกรอกใส่ถังใส่ขวด ตอนนี้ก็ต่อน้ำมาเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมปล่อยน้ำให้มันใสก่อน น้ำเหลืองอยู่ เหลืองใสเลย
หายยัง
ยัง
มันจะกองมันหม้อกองมันก็ตันอยู่เรื่อยแล้วเออ
ใช่ ต้องล้างบ่อย
เออมันต้องล้าง
ล้างลงล้างเป็นเปล่าล่ะ แต่เสียเทียบเขาล้างเป็นอยู่เขาไปทำ อันนี้เดี๋ยวต้องพื้นเขาไม่ยากนะ ไม่มีรูเลย ต้องหาอะไรแย่แล้วเล็กๆไม่มีรูเลย
มันตันเหรอ
อืม ใช้ก้านมะพร้าว แล้วกดมะพร้าวแย่
บ้านเขาไหมเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้เกลี้ยงนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ตะกันน้ำเต็มเลยนะ สำหรับ บ้านใครเครื่องกรองน้ำไม่ไหลนะท่านผู้ชม ทำตามนี้ได้เลย เอาอุปกรณ์มาแย่ครับท่านผู้ชมหาเส้นลวดหรือ เหล็กอะไรแข็งๆก็ได้ <coughs> แย่ แล้วกวาดก้านมะพร้าว ช่วยได้
ปลั๊กไฟต้องเจาะรู สอดขึ้น
ใช่ เขารูเดิมก็ได้เนี่ยไม่รูอยู่ไม่ต้องเจาะ
อ๋อ
เอาเทปมาหมด เวียเวียกับท่อเนี่ย ไม่ต้องเจาะใหม่
ท่อไม่เคยเปลี่ยน ใช้อย่างเดียว ไม่เสียแปรเลย ถ้าไม่ทำทีก็ไม่ได้ทำที ปีนึงเขาต้องเปลี่ยนที ใช้น้ำกิน อยู่บนบ้านเขานี่แต่เขาไม่
ทุกสามเดือนน่ะต้องเปลี่ยนไส้กรองอ่ะ
เออ
ไม่งั้นอันตรายคนกินอ่ะ
รู้ ธรรมดาเขาไม่ค่อยกินกันหรอกเขาซื้อน้ำเป็นขวดมาให้น้ำเป็นถังมา อันนี้เขาเอาไว้ใช้
ลองดูไหลไปทีเนี้ย โอ้
อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปซื้อสายนี้เป็นให้ใหม่ สายไม่ค่อยดีมันสั่นเลยเปล่า พอปิด ไหนสายไหนสายไฟเจ้าสายนี่เหรอ แล้วก็ วางแนวไว้เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมต่อไปก็จะเป็นการใส่ไส้กรองนะ อันนี้คือ น้ำมาจากท่อน้ำ เอาสายยางมาเข้านี่อันนี้เข้า พอเข้านี้ก็ออก ออกมานี่มาเข้านี่ พอเข้าตัวนี้เสร็จปุ๊บพอออกมาก๊อกตัวนี้เอาขวดมาลองเอาถังมาลองไว้ดื่มไว้กินไว้ใช้ล้างผักล้างหมูล้างอะไรแล้วแต่ตัวนี้ดื่มได้กินได้ใช้ได้ ก็ ดูต่อไปครับว่าจะทำแบบไหนวิธีการทำยังไงงั้น วิธีการติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มนะครับง่ายๆถ้าบ้านใครต้องการติดตั้งหรือก็อยากให้ช่างเล็กไปบริการถึงที่ก็ติดต่อมาที่ทางที่แฟนเพจ Facebook ช่างเล็กซ่อมได้นะครับ ยินดีบริการทุกท่านครับขอบคุณอีกครั้งครับ